แต้วขนมอะไรไม่รู้ว่าคนเยอะมากเลยอะ
ลองเข้าไปดูดีกว่าปะ
น่ากินอะ มันคือสาคู
เนี่ยหัวตรงนี้เหม็นอะ
ดอกกระเจี๊ยบ กินเหมือนยาหอมอะ เขาให้เรากินเหรอ
เนี่ย
น้ำแข็งเหรอกะ
ก็นี่ไงในนี้
ไม่เห็นมีเลย ไหนลองดู
เอาไว้นั่นตักกระบวยอะ แล้วก็มีน้ำแข็งเปล่า
เอาในนี้เทเหรอ
อะไรมีน้ำครับ
อ้าว ก็เห็นตั้งไว้
น้ำต้มอยู่ครับ
อ๋อ น้ำยังต้มอยู่อดกินเลย
ก็เดินไปเดินเที่ยวสักเริ่ม
รู้เรื่องครับ ป้าไปเดินก่อนเดี๋ยวให้กลับมาใหม่ ใช้แก้วทำเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันถึงมาเป็นอย่างเงี้ย
ก็ก่อนอื่นเราก็ต้องทำเป็นตรงกลางก่อนนะคะ รอบๆเป็นกลมๆค่ะ แล้วก็ค่อยต่อขึ้นไปเรื่อยๆทีละแถวทีละแถวอะค่ะ
อ๋อแล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้
เป็น
มันคืออะไรอะโคมไฟเอาไฟไปใส่ตรงกลางอะเหรอ
ใช่ค่ะ ก็ก่อนที่จะปิดอันสุดท้ายค่ะ เอาไฟใส่ลงไปแล้วก็ใส่แก้วปิดก็จะได้
อ๋อ ใช้แก้วพลาสติกหมดเลยอะแต้ว
ก็คือจะเป็นโคมไฟรีไซเคิลนะคะ แต่ว่าอันนี้เราสาธิตก็จะใช้ซื้อก่อน
อ๋อ
ซื้อมาสาธิตดูลองทำได้ข้างในนะคะ
อ๋อ
อันนู้นสวยอะวอ
สีขาว หมดลูกบอลโลกเลยอะแต้ว หมดลูกฟุตบอลน่ะ คนที่นี่เก่งเนอะมีอะไรแปลกๆเยอะเลยอะ ป้าไปดูกันต่อดีกว่า เฮ้ยมีโปสการ์ดด้วยอะ นี่ โปสการ์ดแจกฟรีอะเป็นของจังหวัดเพชรบุรี
อันนี้สวย
ไปดูข้างหน้าเวทีดีกว่า มีอะไรก็ไม่รู้
ท่านผู้ชม ทุกๆคนนะครับ อยู่ร่วมเรียนเป็นสุขนะครับ
ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับละครชาตรีจากกลุ่มลูกระนาดนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆ
วอลองไปถามคนข้างนอกดีกว่าว่าวัวลานเนี่ยเขามีกันที่ไหน
ใช่เพราะว่านี่ก็เริ่มมืดแล้วอ่ะเดี๋ยวจะทำภารกิจไม่สำเร็จปาเราไปหาคนที่จะพาเราไปกัน
ใช่
แต้วแล้วเราจะไปกันยังไงเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
มืดแล้วอ่ะ
ฮัลโหลแม่วันนี้ท็อป3-4 ทุ่มนะอาจจะดึกหน่อย
ไปยังไงนะ
อ๋อท็อปจะไปเที่ยวงานวัดที่บ้านลาดอ่ะ
แต้วตะกี้ได้ยินพี่เขาบอกจะไปงานวัดที่บ้านลาดลองไปถามพี่เขาดูไหมแต้วถามดิ
พี่คะพี่กำลังจะไปงานวัดที่บ้านลาดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่ไหนอะคะ
วัดดอนว่าครับ
วัดดอนว่าเราสองคนขอติดรถไปด้วยได้ไหมอะเราจะไปที่นั่นอะ ขอบคุณมากค่ะ เพื่อนๆคะขณะนี้เราก็มาถึงแล้วค่ะวัดดอนว่าพิกุลทองสถานที่ที่มีการละเล่นวัวลานภารกิจของเราอยู่แค่เอื้อมแล้วค่ะ
ค่ะก่อนที่เราจะไปทำภารกิจของเราให้สำเร็จนั้นนะคะแต้วกับวอก็ต้องขอเข้าไปปิดทองสักการะหลวงพ่อในโบสถ์ก่อนนะคะ
เฮ้ยพ่อเป็นอิสลาม
อ้าวไม่รู้
เอาไงดีวะงั้นเดี๋ยวแต้วเข้าไปคนเดียวละกัน
โอเคงั้นตามแต้วมาเลยค่ะ
ตามแต้วไปเลยนะคะ อ้าว
เสร็จแล้ว
เราจะไปไหนกันต่อดี
แล้วไงต่อ เริ่มหิวแล้วเนี่ยไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่า
อ่ะปางงั้นไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่า
ค่ะ วอหนมจีนท่ายาง20 บาทเองไม่เปลืองงบเราด้วย
แต้วแต่ตอนเนี้ย ทั้งตัวเราเหลือตังค์อยู่ประมาณ100 กว่าบาทเองไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราก็กลับบ้านแล้ว
หิว
เอาอะไรอะเอาน้ำยากะทิทอดมันจานหนึ่งค่ะ
แล้วก็เอาน้ำยาป่าจานหนึ่ง
ค่ะ ทอดมัน
น้ำยาป่าไม่เอาทอดมันค่ะ
กับกะทิทอดมัน ค่ะไปนั่งข้างใน
ร้านนี้คนเยอะมากเลยค่ะจะบอกให้
หิวมากๆเลยอ่ะแบบท้องร้องไม่ไหวแล้วอ่ะ ดูดิผักเต็มเลยอ่ะ
รอก่อนเดี๋ยวได้กินแล้ว
เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จนะคะเพื่อนๆเราก็จะไปทำภารกิจของเราแล้วเราก็จะได้กลับบ้านกันสักที หิวมากๆเลยอะแต้ว
ยังไม่ได้เข้าปากเลย <laughs> ชิมก่อน
แกงกำลังร้อนๆเลยอะค่ะ ร้อนมากเลยดูดิ
อร่อยอะ อร่อยมาก
สุดยอดค่ะ
สงสัยนี้ต้องเบิ้ลสองแล้ว
ตอนนี้เราสองคนอิ่มกันมากเลย
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เราอิ่มกันมากเลย งั้นเราไปเดินดูงานรอบๆกันดีกว่าค่ะ
ไปเดินดูแล้วเดี๋ยวเราก็ไปหาที่มีวัวลานด้วยดีกว่าค่ะไป
ว้าวมีปลาโป่งมี Angry Bird ด้วยอ่ะ
ไปปลาไหม
มา
ลูกเดียวเอง โอ้ยน่าจะได้ลูกเดียวเอง
ใช่ลูกเดียวเอง
ไม่งั้นก็จะได้แล้วนะคะแต่เอาแบบ ได้อมยิ้มไปแทนอ่ะ
เราอยากได้ตุ๊กตา Angry Bird ด้วยอ่ะ
ดูดิ เดินมาตั้ง
ตอนนี้เราก็หมดแรงกันแล้ว เราไปถามใครดีกว่าว่าที่นี่เขามีวัวลานหรือเปล่าอ่ะ
ใช่พ่อเดินมาตั้งนานแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยอะเราไปถามพี่ๆก่อนดีกว่าปะ
จน
เดินมาไกลแล้วว่าไปถามพี่เขาดีกว่าว่ามีวัวลานไหม
เนี่ยขอให้รวย แต่ว่าเราต้องประกอบไปด้วยความขยันนะโยมนะ จะทำบุญสุนทานอะไรก็แล้วแต่ เนี่ยเราก็ถือว่า ต้องสร้าง
พี่คะขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าวันนี้ที่นี่
ความขยันให้เกิดขึ้น
มีวัวลานไหมอะคะ
จากธุรกิจ
ไม่มีครับ
แล้วมีวันที่เท่าไหร่อะคะ
การงาน ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของเราเป็นอย่างยิ่ง
อ๋อ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
เพราะฉะนั้นบุญจึงหนุน
ค่ะ
ให้เรามี
โอ๊ยแล้วจะเอายังไงดีเนี่ยแต้ว3 ทุ่มแล้วภารกิจจะสำเร็จไหมเนี่ย
วัวลานอยู่ที่ไหนอะ
ไม่รู้เว้ยลองไปถามพี่คนนี้ดูดีกว่า
การบุญการกุศล
ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่ารู้บ้างไหมว่าที่ไหนมีวัวลานบ้างอะ
อ๋อที่ท่าสาราครับ
ท่าสาราไกลจากที่นี่ไหมอะคะ
อ๋อไปด้านเนี้ยครับบ้านลาดนะครับ
บาลาด แล้ว
แล้ว
จะไป
นี่
เราจะไปยังไง
ด้วยกันไหมครับนี่ผมก็จะไปเหมือนกัน
พี่จะไปใช่ไหมโอ๊ยขอบคุณมากงั้นขอติดรถไปด้วยนะคะ
ดีมากเลยอะ
ไปด้วยกัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรือเมล์รถไฟก็ต้องไปตามเวลา
ค่ะขณะนี้เราก็กำลังอยู่บนรถที่เราอาศัยติดรถมากับพี่เขาค่ะเรากำลังจะไปที่ท่าศาลากัน
หัวฟูหมดแล้วเนี่ย
ลมแรงมากเลยโชคดีจริงๆเลยนะคะต้องขอบคุณน้ำใจของชาวเพชรจริงๆที่มีน้ำใจให้กับเราอะค่ะ